ชีวิตที่เลือกได้ไม่ต้องลุ้นลดทันที 200,000 บาทกับบ้านดีมีคุณภาพกู้เกิน 100% ฟรีค่าโอน 50,000 บาทมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟจานดาวเทียมเหล็กดัดมุ้งลวดและทองคำ2 สลึงทุกหลังได้แบบไม่ต้องลุ้นกับโครงการเทพประทานพรติดกับโรงเรียนนานาชาติเทพประทานพรใกล้ธนาคารใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงงานอุตสาหกรรมเดินทาง 20 นาทีถึงพัทยา 30 นาทีถึงสนามบินนานาชาติสาธารณูปโภคครบครันเข้าออกได้3เส้นทางตึกลีโอหรือตลาดโป่งสะเก็ดเส้นทางหลักนิคมอมตะซิตี้มีให้เลือกหลายโครงการแวดล้อมด้วยขุนเขาสายน้ำสายธารตลอดทั้งปีกับดินแดนแห่งอนาคตสะดวกสบายครบครันบริหารงานโดยดร.เสถียรโพชัยล่าโทร 087-944-9459 038-116-014 ชีวิตดีๆต้องบอกต่อเพราะชีวิตเราเลือกได้จากโครงการเทพประทานพรโป่งสะเก็ด